เราจะมีแนวทางในการสร้างชื่อเสียงและความภูมิใจให้กับองค์กรได้อย่างไร หาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวการประปานครหลวงครับ พบกับช่อง Qwater Channel ครับ ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึก รู้จริง รู้ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับค่านิยม และวัฒนธรรมองค์กรของการประปานครหลวงครับ ใน อี พี ที่ หก นี้นะครับ จะเป็นค่านิยมตัวสุดท้ายครับ R Reputation นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ
Reputation สร้างชื่อเสียงความภูมิใจให้กปน ยิ่งมีภารกิจที่ยาก ยิ่งต้องทำภายในองค์กรให้มีความสุข การสร้างนวัตกรรมที่ผู้คนเห็นค่าของกันและกัน ชื่นชมกัน และเข้าใจกันและกัน เป็นวิธีการทำงานเพื่อร่วมฝ่าฟันอุปสรรค และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน โดยมีรายละเอียดดังนี้ Show Empathy สอบถาม รับฟัง และแสดงความเข้าใจ ความต้องการ และความรู้สึกของผู้ทำงานร่วมกันอย่างใส่ใจ เพื่อให้ทำงานแบบมุ่งมั่น แต่ยังเห็นความสำคัญของผู้อื่น Share Mission สื่อสารตอกย้ำถึงความสำเร็จและพันธกิจที่มีร่วมกันของเรา เพื่อประชาชน เมื่อประสานงานและขอความช่วยเหลือต่างหน่วยงานหรือต่างองค์กร Show Recognition ให้เครดิตและแสดงความขอบคุณอย่างทั่วถึง ให้ครอบคลุมผู้ร่วมงานในหน่วยงานต่างๆ ไม่ละเลยผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่พื้นฐาน และผู้อยู่เบื้องล่าง Seek Win-Win-Win Solution แสวงหาข้อตกลงที่ผู้เกี่ยวข้องครบทุกฝ่ายเต็มใจ และพึงพอใจ แม้ผู้เกี่ยวข้องบางคนจะไม่ได้อยู่ในการเจรจา เพื่อสร้างความร่วมมือ และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการสูญเสียความสัมพันธ์ในระยะยาว Show Pride แสดงความรักในเกียรติและชื่อเสียงของกปน ผ่านการแสดงความรู้ ความสามารถที่ก่อประโยชน์ และการยืนหยัดในความถูกต้อง โปร่งใสในการทำงาน
สำหรับใน อี พี นี้นะครับ จะเป็นค่านิยมตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ค่านิยมที่ผ่านๆมา ตัวที่ผ่านๆมาเนาะ เพื่อนๆทำกันได้บ้างไหมเอ่ย แนะนำนะครับ ลองทำ checklist ดูนะครับว่าเราทำข้อไหนได้ ทำข้อไหนไม่ได้นะครับ สำหรับข้อที่ทำไม่ได้นะฮะ เราก็ลองทบทวนตัวเองดูนะครับ เพื่อปรับปรุงและพยายามทำให้ได้นะครับ จะทำ จะทำให้เราเนี่ยทำงานในองค์กรได้อย่างมีความสุขเนาะ ที่สำคัญนะฮะ ยังไม่จบแค่ อี พี นี้นะครับ เราจะมีต่อ อี พี หน้านะครับ พูดกันในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ